กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์ พชรทรัพย์ จังหวัดนครพนมเพื่อไทย กับผมขอหารือปัญหาเรื่องหนี้สินของข้าราชการและพี่น้องประชาชนที่กู้เงินดอกเบี้ยแพง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ เพราะว่าคณะครูอาจารย์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนที่กับผม ว่าการผ่อนเงินกู้ดอกเบี้ยสูงมากของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดนครพนม ดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละหกบาทหกสิบสตางค์แต่ต้องผ่อนจ่ายดอกเบี้ยสูงถึง หกบาทหกสิบสตางค์สูงมากขอลดดอกเบี้ยลงเหลือสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพราะข้าราชการทุกหน่วยงานเสียดอกเบี้ยแพงมาก ขอลดดอกเบี้ย เพราะว่าธนาคารหรือสหกรณ์ต่างๆ ของหน่วยงานราชการที่ได้ไปกู้ยืมเงิน ดอกเบี้ยสูงและก็กำไรปีละ ห้าร้อยถึงหกร้อยล้านบาทต่อปี แต่ละธนาคารกำไรปีละหลายหมื่นล้านบาท จึงขอให้รัฐบาลหรือกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ช่วย ต่อรองหรือขอลดดอกเบี้ย ให้กับข้าราชการและพี่น้องประชาชนและต้องขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินที่ท่านได้ใส่ใจเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเป็นพิเศษ เรื่องหนี้สินนอกระบบและท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มอบให้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมดรมนพรเจริญศรี เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแก้หนี้ ที่จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่เก้าสิงหาที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนข้าราชการที่เป็นหนี้ธนาคารหนี้กยศหนี้นอกระบบได้ไกล่เกลี่ยหนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยล้านบาท ผู้ค้ำผู้กู้ไม่ต้องถูกฟ้องดำเนินคดียึดทรัพย์ ประชาชนได้ผ่อนจ่ายน้อยลงบางคนผ่อนจ่ายเดือนละห้าร้อยบาทประชาชนดีใจมากเพราะผ่อนได้สบาย ขอให้ได้จัดงานมหกรรมแก้หนี้ทุกเขตทุกอำเภอ เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หน่วยงานราชการผู้พิพากษาอัยการตำรวจและธนาคารก็ไม่ต้องเสียเวลาในการฟ้องร้องเสียเงินงบประมาณของแผ่นดินกราบขอบพระคุณครับ